ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ลินหยวนอดไม่ได้ที่จะคร่ำครวญว่าเจ้าของร้านต้องออกแบบร้านในลักษณะนี้อย่างไร เขากำลังมองไปยังโคมไฟแขวนที่ส่องแสงด้วยสีต่างๆเจ็ดสีในเวลากลางวันแสกๆ เมื่อเขาแลกสายตากับชายชราร่างกายกำยำซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้เอนของเขา ชายร่างกายกำยำยิ้มออกมาอย่างน่ากลัว แล้วก็พูดว่า ไปรวมกันที่ทางเข้าหมู่บ้านนำปูนซีเมนต์ของคุณมาเอง ชายร่างกายกำยำไม่แม้แต่จะมองไปยังหลินหยวนเลยที่เพิ่งจะเดินเข้ามา และใช้คำทักทายที่คุ้นเคยมากที่สุด กฎของวันนี้คือ การเตรียมวัสดุทางจิตวิญญาณของคุณเอง หากวัตถุดิบทางจิตวิญญาณถึงมาตรฐานของฉัน การแกะสลักแต่ละชิ้นที่ฉันทำจะเป็น หนึ่งร้อย เรเดียนส์ดอลลาร์ ถ้าวัตถุทางจิตวิญญาณใหญ่กว่าชิ้นนี้ที่ฉันมีอยู่ในมือ ฉันจะแกะให้คุณฟรี แต่เศษที่เหลือจะถูกทิ้งไว้เป็นค่าตอบแทนของฉัน หลังจากพูดจบชายวัยกลางคนร่างกายกำยำก็ยกมือขึ้น แล้ววางกระถางธูปเงานกกระเรียนที่สวยงามผิดปกติลงบนโต๊ะ หลินหยวนสงสัยในการทำงานของชายชราร่างกายกำยำคนนี้ในตอนแรก แต่เขาก็ถูกดึงดูดทันทีที่ได้เห็นกระถางธูปเงานกกระเรียน งานฝีมือบนกระถางธูปเงานกกระเรียนนี้มีรายละเอียดมากเกินไปอย่างแท้จริง กระถางธูปเงานกกระเรียนดูราวกับว่ามันถูกแกะสลักด้วยนกกระเรียนมงกุฎแดง หนึ่งพัน ตัวที่พร้อมโบยบิน เมื่อส่องสว่างด้วยโคมไฟที่ดูราวกับว่ามีภาพนกกระเรียนกำลังบินออกมาจากกระถางธูปเงานกกระเรียน หากมีการเพิ่มธูปไม้กฤษณาและควันสีขาวที่ควันขาวพร้อมกับรูปนกกระเรียนลงไปในกระถางแล้วล่ะก็ มันจะเป็นความสง่างามอย่างแท้จริง ลินหยวนไม่เสียเวลาเลย แล้วก็หยิบไม้จันสีแดงที่กลายเป็นเนื้อหยกออกมา มันเปล่งประกายไปด้วยความมันวาวสีม่วงอมแดง แล้วมันดูราวกับว่ามันถูกห่อหุ้มด้วยออร่าสีม่วง ทันทีที่หลินหยวนหยิบไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกออกมา ชายร่างกายกำยำที่อ่านหนังสือของเขา แต่เดิมก็กระโดดลงมาจากเก้าอี้ และพูดว่ามันคือไม้จันแดงที่มีเนื้อหยกสมบูรณ์ นี่คือของล้ำค่าที่หายากมาก บอกฉันมาว่าคุณต้องการจะแกะสลักอะไร หลินหยวนไม่รีบร้อนที่จะตอบกลับ เขาชี้ไปยังกระถางธูปที่เป็นรูปเงานกกระเรียนและถามว่า ผู้อาวุโส คุณต้องการใช้การแกะสลักกี่ครั้งในการทำกระถางธูปเงานกกระเรียนนี้ครับ ชายร่างกายกำยำตอบทันที ฉันใช้แกะไป สามหมื่น ครั้ง ในขณะที่เขาพูดเขาก็หยิบกระถางธูปเงานกกระเรียนขึ้นมาแล้วถูด้วยฝ่ามือของเขาเห็นอย่างชัดเจนว่าเขาชอบกระถางธูปเงานกกระเรียนชิ้นนี้ลินหยวนไม่คาดคิดมาก่อนว่างานฝีมือของกระถางธูปเงานกกระเรียนนี้จะมีราคาถึงสามล้านเรเดียนซ์ดอลลาร์และค่าวัสดุก็ยังไม่ได้รวมไปด้วยสามล้านเรเดียนซ์ดอลลาร์ไม่ใช่เงินก้อนเล็กและเพียงพอที่จะซื้อเฟรระดับแพลทินัมแบบ normal ไม่น่าแปลกใจที่ชายร่างกายกำยำคนนี้เป็นช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับสี่ราคางานฝีมือของเขานั้นไม่ธรรมดาอย่างแท้จริงเมื่อชายร่างกายกำยำสังเกตเห็นว่าลินหยวนไม่ได้พูดคุยหลังจากได้ยินราคาเขาก็พูดว่าถ้าคุณใช้ไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกนี้เป็นฐานฉันสามารถแกะสลักให้คุณได้ฟรีแต่เศษไม้จันแดงเนื้อหยกจะต้องถูกทิ้งไว้ให้ฉันลินหยวนส่ายหัวเพื่อตอบสนองในขณะที่เขาใช้ไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกนี้อย่างอื่นเมื่อสร้างตู้ปลาด้วยไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกจำนวนการแกะสลักที่ต้องการจะทำมันจะให้เกิดเศษมากมายหากเศษซากทั้งหมดถูกทิ้งไว้ให้กับชายชราร่างกายกำยำคนนี้ลินหยวนรู้สึกว่าเขาจะต้องสูญเสียนอกจากนี้ลินหยวนกำลังวางแผนที่จะใช้เศษไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกนี้เป็นของตกแต่งตู้ปลาลินหยวนยื่นมือไปเคาะไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกซึ่งมีขนาดครึ่งกำปั้นและกล่าวว่าผมสามารถให้ไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกนี้เป็นค่าตอบแทนแก่ผู้อาวุโสได้ผู้อาวุโสคิดว่าอย่างไรครับดวงตาของชายชราร่างกายกำยำเกือบจะโผล่ออกมาจากเบ้าเมื่อลินหยวนเคาะไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกนี้ถ้าไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกนี้เป็นของเขาเขาจะต้องทุบตีหลินหยวนไปแล้วในสายตาของช่างฝีมือจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นวัสดุประเภทใดก็ตามยิ่งวัสดุมีขนาดใหญ่เท่าใดก็ยิ่งสร้างการออกแบบที่สวยงามได้ดีเท่านั้นสำหรับวัสดุขนาดเล็กการออกแบบจะถูกจำกัดอย่างไรก็ตามชายร่างกายกำยำไม่มีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับค่าตอบแทนที่ลินหยวนเสนอแม้ว่าจะเป็นช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับสี่ชายร่างกายกำยำอาจจะร่ำรวยแต่ถ้าเขาต้องการจะใช้วัสดุอย่างไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคของเขาด้วยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันหาได้ยากในการจัดหาทุกการใช้งานจะทำให้อุปทานโดยรวมลดลงเท่านั้นในท้องตลาดผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะถูกแกะสลักแล้วก็แกะสลักไว้แล้วมันก็เป็นเรื่องยากมากที่จะพบวัสดุแบบนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะแกะสลักได้เลยสำหรับไม้จันแดงเนื้อหยกชิ้นเล็กๆที่มีขนาดเพียงครึ่งกำปั้นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาในการแกะสลักตราสักสองดวงในใจของชายชราร่างกายกำยำคนนี้เขาอาจจะคิดว่าค่าตอบแทนที่เยาวชนแนะนำนั้นมันมากเกินไปแต่เขาจะไม่ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวอย่างไรก็ตามชายชราร่างกายกำยำเข้าใจได้อย่างรวดเร็วเหตุใดเขาจึงสมควรได้รับค่าตอบแทนเช่นนี้เนื่องจากเป็นเพียงโครงการขนาดใหญ่เมื่อลินหยวนเห็นชายชราร่างกายกำยำพยักหน้าเขาก็หยิบไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกจำนวนมากออกจากกล่องเก็บเฟระดับไดมอนด์ของเขาทันที แม้ว่าชายร่างกายกำยำจะมีประสบการณ์มีความรู้และได้แกะสลักวัสดุหายากทุกประเภท แต่เขาก็ยังคงตื่นตาตื่นใจกับชุดไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกซึ่งกินพื้นที่หนึ่งในห้าของร้านของเขาถ้าเขาไม่พยุงตัวเองด้วยการจับโต๊ะเขาก็คงจะต้องล้มไปแล้วแน่นอน เมื่อไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกจำนวนมากถูกนำออกมามันก็ท่วมโคมแขวนเจ็ดสีทันทีและปกคลุมไปทั้งร้านด้วยออร่าสีม่วงหลังจากผ่านไปนานชายร่างกายกำยำก็กลับมามีสติแต่ก็ยังไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้แม้แต่คำเดียวจากนั้นหลินหยวนก็แจ้งให้กับชายชราร่างกายกำยำว่า เขาต้องการจะแกะสลักแล้วก็ทำตู้ปลาต่อจากนั้นเขาก็ช่างไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกชุดนี้ร่วมกับชายชราร่างกายกำยำก่อนที่จะลงนามในข้อตกลงสำหรับโครงการนี้สำหรับวัสดุล้ำค่าเช่นไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกและในปริมาณมหาศาลเช่นนี้ข้อตกลงสำหรับโครงการนั้นมันค่อนข้างรุนแรงมากดังนั้นหลินหยวนจึงไม่กลัวว่าช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับสี่คนนี้จะละเมิดข้อตกลงและยักยอกของของเขาหากช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับสี่ทำเช่นนั้นสิ่งที่รอคอยช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับสี่คนนี้จะไม่ใช่แค่การพบเจอคำติจากลูกค้ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หาว่าเขาเป็นคนบ้าแต่ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับการผิดสัญญาและเสียชื่อเสียงในขณะเดียวกันเขาจะต้องชดใช้หนี้และถูกลงโทษอย่างหนักลินหยวนมีคำขอมากมายสำหรับตู้ปลาไม้จันแดงและได้พูดคุยรายละเอียดกับชายร่างกายกำยำ ในขณะที่ลินหยวนยังคงมองไปยังกระถางธูปเงานกกระเรียนเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามันงดงามจริงๆแล้วมันก็น่ามองมากขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเขาก็ถามชายชราร่างกายกำยำว่าผู้อาวุโสครับผมสงสัยว่าคุณมีแผนจะขายกระถางธูปเงานกกระเรียนชนิดนี้หรือไม่ หากใครถามเช่นนี้ก่อนหน้านี้ ชายชราร่างกายกำยำก็คงจะไล่พวกเขาจากร้านไปเลยกระถางธูปเงานกกระเรียนนี้เป็นผลงานชิ้นเอกที่ชายชราร่างกายกำยำชื่นชอบเนื่องจากว่าเขาได้แกะสลักไว้เมื่อเขากลายเป็นช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับสี่เขาทนุถนอมมันเหมือนกับสมบัติมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามหลังจากเห็นไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกมากมายชายชราร่างกายกำยำก็เหมือนถูกล่อลวงและในที่สุดก็กัดฟันแล้วก็พูดว่าขอไม้จันสีแดงที่มีพื้นผิวหยกขนาดเท่ากันให้ฉันและคุณสามารถเอากระถางธูปเงานกกระเรียนนี้ไปได้เลยหลินหยวนหยิบกระถางธูปเงานกกระเรียนขึ้นมาและสังเกตมันเขาตระหนักว่าวัสดุที่ใช้ในการแกะสลักกระถางนี้คือไผ่ไหมเลือดมังกรทองคำที่ไม่ได้มีพื้นผิวหยกอย่างสมบูรณ์หลินหยวนก็ต้องยอมรับว่าการแกะสลักนกกระเรียนมงกุฎแดงบนไผ่ไหมเลือดมังกรทองคำมันเหมาะสมกับแนวคิดนี้อย่างแท้จริงในขณะที่นกกระเรียนพักผ่อนอยู่ในป่าไผ่เงาของพวกเขา มันก็ผ่อนคลายมาก นอกจากนี้ไผ่ไหมเลือดมังกรทองคำยังเป็นวัสดุไม้ที่มีค่ามากกว่าไม้จันแดงในแง่ของมูลค่าไม้ไผ่ไหมเลือดมังกรทองคำซึ่งไม่ได้มีพื้นผิวหยกทั้งหมดไม่ได้มีคุณค่าเท่ากับไม้จันแดงที่มีพื้นผิวหยกที่มีขนาดเท่ากันอย่างไรก็ตามความแตกต่างกันของราคาจะไม่สำคัญเกินไปยิ่งไปกว่านั้นหลินหยวนยังเห็นได้อย่างชัดเจนว่าช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับสี่ค่อนข้างลังเลที่จะขายกระถางธูปเงานกกระเรียนนี้หลินหยวนรู้ดีว่าหากเขายังคงลังเลชายชราร่างกายกำยำคนนี้อาจจะเปลี่ยนใจและหลินหยวนอาจจะสูญเสียโอกาสในการเป็นเจ้าของกระถางธูปนกกระเรียนนี้บทเรียนที่หลินหยวนได้เรียนรู้เมื่อซื้อรังไหมเป็นสิ่งที่เขายังคงไม่ลืมและเขาก็ยอมรับข้อตกลงอย่างเด็ดขาด กระถางธูปเงานกกระเรียนนี้อาจจะไม่ได้เป็นเนื้อหยกอย่างสมบูรณ์แต่มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับหลินหยวนตราบใดที่เขาวางมันไว้ในมิติสปิริตล็อกเป็นระยะเวลาหนึ่งไผ่ไหมเลือดมังกรทองคำที่ใช้ในการแกะสลักกระถางธูปเงานกกระเรียนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากจัดการเรียบร้อยแล้วหลินหยวนก็ออกจากที่อยู่ของเขาใช้ร่างกายกำยำจะส่งตู้ปลาให้กับหลินหยวนหลังจากผ่านไปครึ่งเดือนหลังจากบรรลุข้อตกลงกันแล้วหลินหยวนก็กลับไปยังคฤหาสน์เขากำลังจะเตรียมที่จะท้าดวลโปรโมชั่นหลังจากไปถึงชั้นร้อยของหอคอยดวงดาว ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเมื่อหลินหยวนกลับไปยังคฤหาสน์เขาสังเกตเห็นว่าเหวินหยูกำลังถือกระป๋องโรยและรดน้ำบัวทองคำเคลื่อนโลกที่ปลูกไว้หน้าคฤหาสน์บัวทองคำเคลื่อนโลกนี้ไม่ได้เป็นของประดับตกแต่งสำหรับคฤหาสน์แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทต้นกำเนิดซึ่งทำสัญญาโดยเหวินหยูเดิมทีเหวินหยูไม่มีบัวทองคำเคลื่อนโลกอย่างไรก็ตามหลังจากที่เข้ามาเป็นผู้ช่วยของหลินหยวนเพื่อที่จะให้เหวินหยูช่วยเหลือหลินหยวนได้ดีขึ้นจักรพรรดินีแห่งจันทราได้มอบสิ่งมีชีวิตอันล้ำค่านี้คือบัวทองคำเคลื่อนโลกให้กับเหวินหยู บัวทองคำเคลื่อนโลกระดับ silver คุณภาพระดับฟอเรนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมสำหรับเหล่าปรมาจารย์นักสร้างมันมีนิสัยส่วนตัวและนั่นก็คือการอาบแดดอย่างน้อยหกชั่วโมงทุกวัน บัวทองคำเคลื่อนโลกจะพัฒนาได้ดีเมื่อมีแสงแดดหกชั่วโมงต่อวันเท่านั้นหากไม่มีดวงอาทิตย์อย่างน้อยหกชั่วโมงบัวทองคำเคลื่อนโลกจะดูเหมือนว่ามันกำลังจะเหี่ยวเฉาแล้วก็ไม่มีชีวิตชีวาสำหรับกล้วยไม้หิมะหยกขาวระดับบรอนซ์คุณภาพระดับ epic และจัสมินลิลลี่ระดับ silver คุณภาพระดับแฟนตาซีของหลินหยวนเป็นพืชที่ไม่ต้องการแสงแดดมากเป็นพิเศษการหักเหของแสงในร่มมันก็เพียงพอแล้วสำหรับกล้วยไม้หิมะหยกขาวและจัสมินลิลลี่ เมื่อไม่นานมานี้หลินหยวนไม่ได้ปล่อยเฟยทั้งหมดออกไปข้างนอกและอนุญาตให้พวกเขาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์เท่านั้นระดับ silver คุณภาพแฟนตาซีคือจัสมินลิลลี่ silver คุณภาพแฟนตาซีชีมี่และบรอนซ์ซี คุณภาพ Epic เป็นหนามแดงล้วนแล้วแต่ต้องการเพิ่มเกรดและวิวัฒนาการ ดังนั้นหลินหยวนจึงวางจัสมินลิลลี่และฉีมี่ไว้ในมิติ Spirit Log จิตวิญญาณที่มีความเข้มข้นสูงในมิติ Spirit Log จะสามารถปรับปรุงจัสมินลิลลี่และฉีมี่ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับหนามแดงหลินหยวนวางมันไว้ในกล่องเก็บเฟรูปใบไม้ ปล่อยให้หนามแดงเลือกของที่มันชอบจากสิ่งมีชีวิตมิติเพื่อบริโภคและพัฒนาตัวเองณตอนนี้หลินหยวนไม่มีวิธีใดในการปรับปรุงหนามแดงอย่างแท้จริง ดังนั้น วิธีที่ช้าที่สุดในการเลื่อนระดับบรรดาพวกเฟยของเขา ความเร็วในการวิวัฒนาการของหนามแดงก็ช้ากว่าฉีมี่และจัสมินลิลลี่ด้วยซ้ำแม้ว่าพวกเฟยสองตัวหลังจะเป็นระดับ Silver คุณภาพแฟนตาซีแล้วก็ตาม หากหลินหยวนต้องการเขาสามารถเข้าสู่การเก็บตัวภายใน สองถึงสาม เดือน แล้วก็จะสามารถอัปเกรดฉีมี่และจัสมินลิลลี่จากระดับ Silver หนึ่งให้กลายเป็น Silver สองได้ อย่างไรก็ตามหนามแดงต้องพึ่งพาตัวเอง โดยการกินเนื้อและเลือดจำนวนมากเพื่อที่จะพัฒนา ในความเป็นจริงความก้าวหน้าของหนามแดงเป็นความก้าวหน้าตามปกติของผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตามความก้าวหน้าของหนามแดงน่าจะเร็วกว่าพวกเฟยอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด อย่างน้อยที่สุดหนามแดงก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะไม่มีแม้แต่เลือดและเนื้อจากสิ่งมีชีวิตมิติ ในปัจจุบันหนามแดงกำลังใช้สิ่งมีชีวิตมิติระดับหนึ่งเป็นจำนวนมาก และบริโภคสิ่งมีชีวิตมิติระดับสองและระดับสามในปริมาณเล็กน้อย ศพของระดับสามนั้นเทียบเท่ากับศพเฟยระดับโกแล้ว ดังนั้นค่าอาหารประจำวันของหนามแดงจะอยู่ในปริมาณ ห้าร้อย เรเดียนส์ดอลลาร์เป็นอย่างน้อย นี่เป็นเพราะว่าหนามแดงกินเฉพาะสิ่งมีชีวิตมิติระดับสามที่ถูกกว่าก่อน หลังจากผ่านไปหลายวันหลายเดือนก็ไม่ทราบว่าหนามแดงต้องการทรัพยากรมากเพียงใด การจัดหาอาหารและทรัพยากรดังกล่าว เป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณทั่วไปจำนวนมากไม่สามารถจัดหาได้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะเห็นว่าความยากลำบากสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณฉีในการอัปเกรดและคุณภาพของพวกเฟยนั้นมันยากเพียงใด เนื่องจากหนามแดงอยู่ในกล่องเก็บเฟยรูปใบไม้ ในฐานะผู้ทำสัญญาของหนามแดงและนักเรียแข้งเลียขาหมายเลขหนึ่งก็คือ นางพญาผึ้งกดกัดกร่อน จึงอยู่ที่เดียวกันกับหนามแดงสำหรับนางพญาผึ้งกดกัดกร่อน สถานที่ใดก็ตามที่มีหนามแดงนั่นก็คือสวรรค์ ตัวอ่อนที่กลืนกรดได้ดูดซับกรดจำนวนมหาศาลจากหนามแดง แล้วก็เริ่มผลิตและเก็บตัวอ่อนที่กลืนกรด จีเนียส ผีเสื้อสีม่วงแฝดสีฟ้าและปลาทองรวบรวมจิตวิญญาณไม่สามารถอัปเกรดเป็นสายพันธุ์แฟนตาซีได้ เนื่องจากพวกอักษรรูนจินตานุภาพ แม้ว่าเขาต้องการจะถ่วงคุณภาพและเกรดของพวกเขาเอาไว้ แต่พวกมันก็ยุ่งกับชีวิตของพวกมันมากขึ้น เมื่อเร็วนี้ฉีมี่มักจะอยู่ใกล้กับจีเนียสและค้นคว้าบางอย่าง ทุกครั้งที่เขาเห็นจีเนียสและฉีมี่อยู่ด้วยกันเขาจะสัมผัสได้ถึงความคาดหวังและความตื่นเต้นของฉีมี่ ในขณะเดียวกันก็เห็นสีหน้าที่รู้สึกหมดหนทางของจีเนียสสำหรับผีเสื้อสีฟ้าแฟลตสีม่วงนับตั้งแต่จัสมินลิลลี่ได้อัปเกรดเป็นสายพันธุ์แฟนซี ผีเสื้อสีฟ้าแฟลตสีม่วงจะลงจอดบนจัสมินลิลลี่สีหยกเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่มีอะไรทำมันเป็นการใช้ชีวิตที่ไร้กังวลและสงบสุขอย่างแท้จริงในทางกลับกันปลาทองรวบรวมจิตวิญญาณที่ห่างไกลและเผด็จการอย่างแบ็กกี้ตอนนี้กำลังดึงเปลือกหอยผีเสื้อที่ด้านล่างของสายวิญญาณอย่างต่อเนื่องเพื่อเลี้ยงปลาทองสายพันธุ์รันชูห้าสิริตัวเมียเพื่อให้ได้รับความชอบเมื่อเห็นว่าเฟยของเขาเริ่มยุ่งมากขึ้นไร้กังวลแล้วก็มีความรักมากขึ้นลินหยวนก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งในฐานะผู้ทำสัญญาเหวินอยู่เห็นลินหยวนแล้วก็วางกระป๋องลงทันทีเธอยิ้มและพูดว่านายน้อยฉันเพิ่งต้มชาไปหนึ่งกามันอยู่บนโต๊ะนะคะลินหยวนพยักหน้าใบชาในคฤหาสน์หลังนี้ไม่ได้ซื้อมาโดยลินหยวนของเหล่านี้จะถูกส่งมาจากตำหนักพระจันทร์ใบชาเหล่านี้ถูกปลูกโดยพนักงานชงชาของตำหนักพระจันทร์เพื่อทำชาจิตวิญญาณมีการผสมผสานระหว่างใบชาชาหอมฝันมืดมิดระดับแพลทินัมในใบชาในฤดูใบไม้ร่วงที่อากาศหนาวเย็นและลึกนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ดื่มชานี้ผสมกับชาหอมฝันมืดมิดจะช่วยขับไล่ความรู้สึกเย็นเยือกออกจากร่างกายทันทีและทำให้จิตวิญญาณมีชีวิตชีวาหลังจากเข้าบ้านแล้วเขาก็รินชาวิญญาณหนึ่งถ้วยการน้ำชาที่ทำจากเครื่องลายครามไม่มีร่องรอยของลวดลายใดๆมันทำให้เกิดความรู้สึกสะอาดและสบายใจ ถ้วยชาก็ทำมาจากวัสดุพอร์สเลนเช่นเดียวกันถ้วยน้ำชาที่สะอาดนี้ถูกเรียนด้วยชาสีเหลืองอัมพันเมื่อชาส่งกลิ่นหอมหรูหราออกมาก็รู้สึกผ่อนคลายอย่างแท้จริงลินหยวนหยิบไม้กฤษณาหยกดำที่มีพื้นผิวหมึกดำออกมาจากนั้นเขาก็ใส่เศษไม้กฤษณาหยกลงไปในกระถางธูปเงานกกระเรียนก่อนที่จะจุดเมื่อใส่รวมกับเฟอร์นิเจอร์ที่มีพื้นผิวหยกกระถางธูปก็เปล่งรัศมีที่อ่อนโยนออกมามันดูราวกับว่ามีเงาของนกกระเรียนบินไปบินมาอย่างมีชีวิตชีวาเงาของนกกระเรียนมีสียามพระอาทิตย์ตกและกำลังหมุนวนขึ้นไปไม่ทราบว่าสีของพระอาทิตย์ตกกำลังหลอมรวมเป็นควันหรือควันกำลังหลอมรวมเป็นสีของพระอาทิตย์ตกการผสมผสานของควันและสีพระอาทิตย์ตกที่หมุนวนทำให้รู้สึกใกล้เคียงกับภาพลวงตาความรู้สึกลวงตาจากเงาของนกกระเรียนทำให้รู้สึกราวกับว่ามีใครคนหนึ่งกำลังก้าวขึ้นสู่ความเป็นอมตะกลิ่นไม้กฤษณาผสมกับกลิ่นหอมของชาหอมฝันมืดมิดส่วนผสมที่ฟิวชั่นนี้ไม่ได้มีความขัดแย้งกันแต่อย่างใด ราวกับว่าไม้กฤษณาที่สงบและมั่นคงถูกวางไว้ในสถานที่ที่เหมือนฝันมันสามารถทำให้จิตใจที่ตึงเครียดผ่อนคลายได้โดยสิ้นเชิงเมื่อกลิ่นหอมเข้าจมูกมันจะกระจายความเหนื่อยล้าไปทั่วร่างกายมันเกิดขึ้นเมื่อหลิวเจียออกจากห้องครัวเขาก็เห็นฉากนี้หลังจากประหลาดใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลิวเจียก็เริ่มคุ้นเคยและก็ดวงตาของเขาก็เปิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ตามเมื่อเห็นฉากนี้หลิวเจียก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงอีกครั้งแทนที่จะรู้สึกประหลาดใจมันเป็นการจะดีกว่าที่พูดว่าเขามึนเมาในขณะที่เงาของนกกระเรียนหมุนไปตามเสียงพระอาทิตย์ตกเราสามารถอธิบายฉากนี้ได้ว่านกกระเรียนบินอย่างอิสระโดยไม่ต้องกังวลสิ่งใดเมื่อลินยวนเห็นหลิวเจียเขาก็รินชาวิญญาณให้กับหลิวเจียในถ้วยน้ำชาเต๋อหัวอย่างสบายๆหลิวเจียวางช้อนขนมที่เขาเพิ่งเตรียมไว้ในครัว